ได้เม็ดเดียวชุดเดียวนะครับ แล้วตื่นเช้าขึ้นมาคัดเลขสูตรได้ตรงกันเม็ดเดียวเป๊ะเลยนะครับป๊าดยังวะจากฮอดตูดสโนดใส่เลยงวดนี้ คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมมีแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฝาก เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้บอกเลยว่าเม็ดเดียวเด็ดแท้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นอย่างวะที่ ผมฝันได้ นะครับ แล้วก็มาทำเลขสูตรตรงกันเป๊ะเม็ดเดียว โอ้โห ทุนน้อยงบน้อยจัดลอตเตอรี่ได้คนละหนึ่งใบได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันแน่นอนนะครับ เพราะว่า งวดที่แล้วนะครับ วิ่งแปดตัวเดียว ผู้ใดเบิ่งคลิปนะครับ ได้ตั้งแต่ต่องวดเลยวิ่งแปดตัวเดียวนะครับ มั่นใจจนคุยกับแอดไมว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเด่นมากแรงมากคือแปดนะครับ ผมวิ่งตัวเดียวคือแปดนะครับผมสถิติทำมาคือแปดงวดติดหลุดหนึ่งงวด มานี้งวดถัดมาได้แปดตัวเดียว ผมบอกเลยว่าถ้าหลุดคืองวดต่อมาเขาเป๊ะเลยนะครับ งวดนี้ก็ได้มาแล้วตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับ ผมทำออกมาเรียบร้อย เป็นหยังคือเย็ดมันบ่ ผมฝัน ผมฝันได้สามตัวสองตัว ป่านนี้ผมไม่ได้คัดเลขสูตร คัดคัดคัด เอาให้มันจบในคลิปเดียวเลย ใครเห็นคลิปนี้แล้ว แคปหน้าจอไว้ บันทึกไว้ถ้าเบิ่งอีกก่อนหวยออกนะครับ ผมบันทึกไว้ดูซ้ำก่อนหวยออก เป็นหยังมันสิลืมนะครับ เดี๋ยวลืม เพราะว่างวดนี้ แอดก้าหรือผมนะ ตูดสโนไซเลย เพราะว่าโอ้โห มันใจแห้งนะครับ เอฟ ซี บางคนก็จะว่าสิยั่งบ่ล่ะ แต่ท่องเหลือบ่ท่องเหลือเด้อครับ ผมทองก็เหลือ เพราะว่า เอ่องวดนั้นนะ ได้ตำลาวเนาะ สี่โตก็เลยได้คืนเป๊ะเลยนะครับงวดนี้บ่ต้องวอลายใหญ่หัง เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี แชร์ออกไปเยอะๆนะครับ ใครแชร์ขอให้ดวงเปิด ใครแชร์ขอให้มีโชคนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ ก็ขอให้มีโชคเช่นเดียวกันนะครับผมมาเข้าเรื่องเล่าความฝันก่อนนิดเดียวบ่ฝันยาวนะครับ ผู้ใดแปลได้ถืกสามโตตรง ผู้ใดแปลบ่ได้ถ้าเบิ่งถ่ายคลิปนะครับผมงวดนี้คักมักแห้งนะครับมักกว่าทุกงวดเป็นหยังคือมักกว่า เพราะว่าสูตรกับฝันตรงกันชุดเดียวเท่านั้นเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับผมเอามาฟังความฝันมันสิโดนสิยาว สิได้ไปทางอื่นอีกอยู่นะครับผม ผมฝัน ฝันว่าไปคลองน้ำรู้สึกว่าน้ำใส ใสเหมือนน้ำทะเลมองจากด้านบนถึงด้านล่าง ถึงพื้นด้านล่างเลยนะครับ ด้านล่างเป็นหินเป็นกรวดเป็นทราย ชัดมากนะครับวันบ้านนี้มีผู้หญิงฟังดีๆครับ มีผู้หญิงหนึ่งคนชวนผมลงไปด้านล่างอ่ะผมก็ลงไป ย่างลงไปเลยนะครับบ่ได้ใส่หยังดำน้ำเลยเดิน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 ลงไป ไปถึงช่วงมุมนะครับ ไปเจอพญานาคสามเศียร เป็นองค์เก่าๆองค์ขาวๆถ้าเป็นปูนก็เป็นปูนที่โดนน้ำกัดเซาะน้ำกัดแล้วเก่าแล้วล่ะสีตกสีซีดแล้วนะครับ เพื่อนบอกให้ผมเอากลับมานำให้เอากลับมาด้วยนะผู้หญิงคนนั้นเลยจับนะครับ ผู้หญิงคนนั้นเลยจับจับอุ้มละอุ้มละจับขึ้นมาให้ผมพญานาคสามเศียรเศียรเพิ่นจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เศียรโผล่ขึ้นมาแบบนี้พญานาคสามเศียรบ่ได้ตียากนะครับผมนะครับ เพิ่นก็เลยจับปุ๊บนะครับ เอามาให้ผมปั๊บผมก็เอา เอาแต่ไม่ได้เอาขึ้นมาด้วย มันเป็นเหมือนที่ว่าเหมือนฝันแบบไม่ต่อเนื่อง ฝันบ่ต่อเนื่อง ผมได้อยู่ช่วงนั้นนะช่วงที่เพื่อนเอาให้แล้วผมเอาปรับเอาปุ๊บผมได้อยู่นะครับ ได้แล้ว แล้วมันก็เหมือนภาพหายไปเลย เหมือนภาพหายไป แล้วมาอีกรอบหนึ่งก็คือว่าผมกลับขึ้นมา ผมกลับมาและลงไปเอาก้าวขาเดียวขึ้นปั๊บเลยนะครับก้าวขึ้นแบบก้าวเที่ยเดียวขึ้นไอ้หนองน้ำด้วยนะจากน้ำต่ำๆจากน้ำลึกๆก้าวขึ้นไปนะครับ ผมก็เลยโอ้งวดนี้อะแปลง่าย แปลแล้วก็เลยลอง เอามานั่งเฮ็ดคัดเลขสูตรมื้อเช้านี่ลองคัดเลขสูตร เอฟ ซี ที่เคยติดตามแอดก้านะตั้งแต่สมัยที่ว่าไปสร้างวัดนะคัดเลขสูตรโอ้โหแบบป่านจับว่างนะครับป่านจับว่างนะครับ ผมก็ได้สูตรมาจากครูบาอาจารย์นะเพิ่นสร้างเพิ่นสอนเพิ่นไอ้ให้ร่ำเรียนมานะครับ ผมผมก็ลองมาคัดเบิ่งคัดเบิ่งก่อนนะคัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้วิ่งสามนะครับ ได้วิ่งสามตรงกับหมองใดตรงกับผู้หญิง อุ้มไอ้พญานาคสามเศียรอุ้มพญานาคสามเศียรมาให้ผมสามยูเลยล่ะพญานาคสามเศียรสามนี่ยูคิงนิ่งเลยเพิ่นอุ้มมาแล้วเพิ่นเอามาให้ผมมันบ่นะครับฮั่นละผมกับบ่แปลหยังหลายดอก ผมเป็นหกนะเอาเป็นหกแล้วนะครับงวดนั้นศูนย์แห้งตีเจ้าของเป็นหามันโดดออกเป็นหกผมก็เลยว่าโอ้ผมมีลูกมีเมียมีลูกสองคนแล้ว ผมต้องเป็นหกได้แล้วนะครับ ผมก็เลยแปลตัวเองเป็นหกแล้วก็พญานาคสามเศียรก็ตีเป็นสามนะครับก็เลยกลับหัวขึ้นอยากได้สามตัวก็เลยกลับหัวขึ้นเป็นเก้านะครับ ก็เป็นหกสามเก้านะครับสามตัวหกสามเก้าแล้วก็สองตัวก็จะเป็นสามสี่สามเก้าสามศูนย์นะครับสามศูนย์นี่โตกันนะครับ เพราะว่าผมฝันว่าลงน้ำนี่มักจะเป็นศูนย์ทันทีเลยศูนย์ทันทีแอดก้าฝันลงน้ำไม่เป็นหนึ่งแอดก้าฝันลงน้ำนี่คือศูนย์ทันทีพญานาคสามเศียรอยู่ใต้น้ำสามศูนย์นะครับสามศูนย์นะครับผม นั่นละเอา เอฟ ซี ก็สิถามว่า เอาคือว่าตัวเดียวเม็ดเดียวบ้านไล่ๆมากคือสี่ตัวหาหกชุดปุ่นปะทีนี้อ่ะผมก็สิบอกนะครับชุดเดียวนะครับอ่ะก็จะมีวิ่งเนาะเอาวิ่งเอาให้ดูด้วยประกอบไปด้วยเลย วิ่งสามงวดที่แล้ววิ่งแปดตัวเดียวนะครับให้บนด้วยนะกับบ่ได้ให้ลงช่องดอกมี เอฟ ซี โทรมาถามบอกว่าเฮ้ยเห็นแอดการ์เน้นคักแท้วิ่งแปดตกลงว่าแปดจะเด่นบนหรือเด่นล่างงวดที่แล้วให้บนแปดมันออกแปดหลักร้อยอันนี้ก็เป็นแค่สูตรเด้อผมคัดเลขสูตรคำนวณออกมาฝึกสมองนะครับคันบ่ฝึกสมองไหนสมองไม่สิตายนะครับเราก็ฝึกสมอง เอฟ ซี ก็ดูแล้วก็ฝึกสมองวิเคราะห์ตัวเลขไปด้วยกัน นะครับว่าผมฝันแล้วผมแปลถูกบ่ ผมได้พญานาค สามเสียน ผมก็เลยอยากได้สามตัวปกติมันจะมีแค่นี้สามเก้า สามหกแหละสามหกผมบ่เอาว่ามันตัวเก่ามันออกแล้ว สามก็เลยเอาเป็นสามเก้า สามเก้าและสามสี่แค่นี้นะครับผมแล้วก็สามศูนย์นี่กันไว้เพราะว่า พญานาควันนี้อาจจะมาล่างก็ได้ตัวนี้ น่าจะมาล่าง ดีว่าดีสามมาบนมาล่างพอแล้วผมมา อ่ะและสามสี่นี่คือ ผู้หญิง หลักๆเลยคือ คือผู้หญิงนะ ไปอุ้มมาให้ผม อุ้มพญานาคสามเสียนมาให้ผมผมก็เลยเอา นะครับผมเอาแล้วล่ะหกสามเก้าเอากลับเลยล่ะ นะครับกลับให้พร้อมนะครับผมเอาผู้ใดบ่อยากได้สามตัว เก่าแค่สามสี่ตัวเดียว นี่แหละคือตัวเดียวของผมก็คือสามสี่ตัวที่ว่าผมสิตู้สนุใจ อย่าว่าหลายอย่าขี่คุย เอฟ ซี ก็สิว่าให้ผมได้คุยเนี่ยนะครับย่ามมัน ย่ามมันเข้ากัน บางครั้งฝันผมฝันดูอยู่ได้ครับแต่มันบ่ค่อยเข้ากับเลขสูตร แต่งวดนี้ฝันกับเลขสูตรตรงกันเป๊ะบ่ได้แปลยากซ้ำบัดนี้โอ้ยงวดก่อนนี้ ผมได้สูตรมาแปดตัวเดียวผมฝันผมไปได้เอียงศูนย์หกเจ็ด กับสี่เจ็ดนั่นนะ หลังโค้งสุดท้ายผมก็เลย มันฝันตองงวดกันเลยว่ามักกันเลยไปมัก ไอ้ น้ำเสือกนะนั่นละแต่งวดนี้คือฝังใจเลยเมื่อแรกนี่สิออกเดินทางไปหาลอตเตอรี่มานี่ ผู้ใดอยากได้สามตัวตรง ชุดสามตัวผมสิแปลมาให้ หรือว่าจะแปลจากนี้แปลได้เลยนะเนี่ย เอาในนี่เลยหมุนกลับไปกลับมาอยู่นี่ มันมีมันมีหกมีสามมีสี่ หก มีหกมีสามมีสี่มีเก้ามีเลขสี่ตัว ให้เอาสามอยู่หลักสิบ ให้เอาสามอยู่หลักสิบผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จนจบละเอียดและสิเข้าใจเด้อเพราะว่าผมฟังหาเทียผม บางครั้งผมฟังตัวเองผมก็งงคือกันเพราะว่าผมบ่ได้เขียนสคริปต์มา ผมไม่ได้เขียนสคริปต์ผมมายังไงผมก็พูดไปอย่างนั้น นะครับผม เนี่ย ตรงที่ว่าผมจะซื้อเลยก็คือ หกสามเก้า เนี่ยแล้วก็หกสามสี่ เก้าสามสี่ เนี่ย เนี่ยประมาณนี้แหละบ่หลาย ใครอยากไปหยิบจับลอตเตอรี่เผื่อได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ ก็เอาไปหยิบจับไว้ผมว่าสามผมจะมาบน นะครับสามมาบนไม่แน่มาทั้งบนมาทั้งล่าง นะครับผมหลักร้อยผมกับมักอยู่ มักอยู่หกนี่แหละขันมาตามของผมนะ ก็จะมาหกสามสี่หกสามเก้าประมาณนี้แหละ ผู้ใดมักก็จัดไว้เด้อเพราะว่าผมไม่ได้เขียนนะครับมันมักออกตัวผมไม่เขียนนะครับผมเนี่ย ตัวที่ผมไม่เขียนก็คือหก สามสี่นะครับผมเนี่ยนะครับ เอฟ ซี บางท่านก็จะเห็นคลิปไปแล้วผมลงคลิปให้ ตั้งแต่เมื่อเช้าผมนะครับขี่รถออกจากบ้านผมก็ลงคลิปไป ก็จะเป็นคลิปด่วนๆนิดนึงก็บางท่านก็จะฟังแล้วได้ตัวเลข ได้มายังไงก็ไม่รู้เนาะได้ตัวเลขมาแล้ว ได้แต่ตัวเลขมาเว้าก็จิมาเว้าก็จิ ไม่มีความเชื่อมั่นบ่อยากจะ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ประมาณนี้เนาะอันนี้บางคนก็เห็นเห็นความฝันแล้วเออมันมาจากความฝันแต่มันมาตรงกับเลขสูตร แอดการ์เลยหรือว่าสิตูดสโนดใจ นะครับเอา เอฟ ซี อยู่ทางบ้านก็อย่าเฮ็ดคือผมนะครับเด้อ ห้ามทำเหมือนทางช่องเพราะว่า เราก็เอามาแบ่งปันนะครับผมเอามาแบ่งปันเท่านั้นนะครับไม่ให้ เอฟ ซี งมงายนะครับบ่ได้ชี้นำไม่ได้ชักชวน นะครับผมอ่ะถ้าอดใจไม่ไหวชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้สนับสนุนรัฐบาลนะครับคนละใบสองใบเพื่อได้รางวัลที่หนึ่งนะครับแต่ผมนะผมมักแล้วล่ะ นะครับผมมักแล้วนะครับผมไม่แน่อาจจะตูดสโนไทย จากสองงานอาจจะได้หาไรก็เป็นไปได้เนาะ <laughs> อันนี้เขาบอกม้วนๆบอกความคำไปซื้อนี่แหละ นะครับผมบอกไปซื้อนี่แหละ ถ้าเราไม่หวังเราไม่พูดเราไม่ทำอะไรมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สิเป็นนอน นะครับนอนฝันเป็นเงินเป็นทองก็มีนอนฝันลมๆแรงๆก็มีฝันแบบไม่เกิดอะไรก็มี ฝันแล้วรวยก็มีนะครับฝันแบบ มันมีความฝันแล้วเราเดินไปทำเนาะอันละ เราก็สำเร็จนะครับบ่แม่นนอนฝันอย่างเดียวนอนฝันตะเปตะปะอย่างเดียวไม่ทำอะไร มันก็คือฝันนะครับฝันที่ไม่เกิดอะไรถ้าฝันแล้วเราลงมือทำเราก็สำเร็จนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็รับชมมาจนจบคลิปแล้วนะครับอ่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มีโชค กับ ทางช่องก้าพารวยนะครับผมใครหยิบจับตัวไหนก็ขอให้เป็นรางวัลนะครับใครรับชมคลิปก็ขอให้มีโชคนะครับผมใครซื้อ สามสี่อ่าซื้อหกสามเก้าก็ขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับผมใครเห็นคลิปนี้ขอให้ดวงเปิด ดวงการเงินดวงการงานดวงโชคลาภเปิดนะครับเปิดทุกๆด้านนะครับเปิดเป็นมหาเศรษฐีผู้ใดมีหนี้มีสินก็คอยหมดหนี้หมดสินขอให้มีแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลเข้ามาหานะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ